สวัสดีครับกับช่องของ Power 519 ฮะวันนี้ก็เช่นเคยครับตอบโจทย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับกลองบ้างนะฮะมีหลายๆท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะ กลองไฟฟ้ากับกลองอะคูสติกเนี่ย มันจะได้ ประโยชน์อะไรบ้างนะฮะเหมือนประมาณว่า จะซื้ออะไรดีถ้าบอกว่า ความต้องการของเราเดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียของมันก็แล้วกันนะ ว่า มีอะไรที่กลองชุดธรรมดา ทำไม่ได้หรือว่ากลองไฟฟ้าทำไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะมาโอเคเจอกันเลย โอเคครับข้อแรกเรามาดูกันเลยนะฮะรูปลักษณ์หน้าตาครับเบื้องต้น ถ้าคนชอบสไตล์กลองไฟฟ้าอันนี้คือกลองไฟฟ้ามีดีพัด Indica Pro นะฮะ กับกลองชุดอะคูสติกก็ ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดนะฮะถ้าบอกว่าคนชอบสไตล์ หน้าตากลองแบบไหน อันนี้คืออยู่ความชอบเลยนะฮะว่าชอบแบบการ ประกอบแบบมีแฉมีอะไรแบบนี้เยอะๆมันก็จะดูสวยงามนะฮะแล้วก็ เจาะตรงนู้นตรงนี้บ้างนะฮะแล้วมี snare หลายสีประมาณนะฮะส่วนกลองไฟฟ้าก็ค่อนข้างที่จะ fix ในรูปแบบนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกกับอันนี้เป็นหนังมุ้งก็ จะเป็นเหมือนแป้นที่เราตีนั่นเองนะฮะอันนี้เรื่องหน้าตา ข้อแรก ความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ลองดูความชอบว่าชอบแบบไหนก็แล้วกันนะฮะอันนี้ผมก็ ไม่ตอบแทนแล้วกันเพราะว่า วัดกันที่ความชอบนะฮะ โอเคไปข้อต่อ โอเคข้อต่อมาคือเรื่องของเสียงฮะ เสียงกลองไฟฟ้า หลายท่านก็ต้องรู้ว่ากลองไฟฟ้าเองเนี่ยมันไม่ได้มีเสียง ด้วยตัวเองประมาณนั้นเหมือนกับบอกว่าเราตีมันไม่ดังเพราะว่ามันเป็นหนังมุ้งเป็นอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผม ลองเบาเสียงดูนะเสียงนี่คือปกติ เสียงก็จะดังแบบนี้ฮะ เสียงไม่มีนะฮะกลองไฟฟ้าเสียงไม่มี เราจะใช้งานมันก็ต้องมีการใส่หูฟังทางช่องหูฟังหรือว่าจะต่อเข้าเครื่องขยายเสียงนะฮะเพราะว่ามันคือกลองไฟฟ้าที่ แปลงเสียงเป็นเสียงของอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะฮะลองเปิดเสียงดูนี่สำหรับเสียงกลองไฟฟ้าแล้วแต่คนชอบจะชอบแบบไหนนะฮะ เสียงกลองไฟฟ้าก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าบอกว่าเราเปิดผ่านออกแอมนะฮะอันนี้คือเสียงจากโมดูลกลองเองนะเดี๋ยวมาดูฟังเสียงกลองชุดดูบ้างเป็นยังไงนะครับความแตกต่างมัน มากมายขนาดไหนมาเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดู โอเค จะได้ยินว่าเสียง กลองอะคูสติกมันดังมากมายนะฮะก็คือการ control เสียงค่อนข้างจะยากนิดนึง อ่ะโอเคอันนี้เรื่องของเสียงความแตกต่างกันก็ เป็นแบบนี้ฮะอันนี้แล้วแต่เลือกใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าบอกว่าเรามาพูดถึงเรื่องการอัดเสียงกันต่อมานะฮะมาคลิปต่อไป ตอนต่อไปต่อมาในเรื่องของ เสียงนะฮะเสียง เพราะว่าเนื่องจากกลองไฟฟ้า มันสามารถที่จะ ทำการอัดเสียงได้โดยง่ายนะฮะ โดยที่มีโปรแกรมรองรับมากมายนะฮะ โปรแกรมกลองไม่ว่าจะเป็น Additive Drum หรือว่า Modo Drum หรือว่าอื่นๆ ที่จะทำให้พวกเสียงกลองเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียงที่เหมือนกับกลองชุดอะคูสติก อันนี้ในด้านของการบันทึกเสียงเนาะ เพราะว่าที่เราได้ยินเสียงปกติที่ออกมามันก็ดังลั่นเหมือนกับอะคูสติก แต่ว่าของนี้มันไม่ดังใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถทำให้กลองเนี่ยเสียงเหมือนกลองชุดใหญ่ๆได้ด้วยโปรแกรมเสียงสังเคราะห์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันสักตัว อันนี้คือ มันก็มีเสียงให้เลือกอีกมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบสไตล์อื่นๆอันนี้เป็นแบบว่าแนว heavy นะฮะ hard rock ประมาณนั้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน เป็นอีก ชุดนะฮะ สไตล์ เสียง ก็เราสามารถมีกลองชุดมากมายได้ในตัวเดียวนั่นเองนะฮะก็ที่เขาทำเสียงตกแต่งเอาไว้อันนี้เป็นแบบ ประมาณนี้ฮะอันนี้คือเสียงคร่าวๆที่เราสามารถปรับแต่งให้มันเป็นเสียงกลองอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่า เจ้ากลองชุด อะคูสติกนะฮะก็คือกลองชุดธรรมดาก็ ถ้าเราจะอัดเสียง เราก็ต้องมีไมค์นะฮะไมค์ในการ จ่อตู้ไม่ใช่จ่อตู้ จ่อตัวกลองตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะฮะเพื่อให้ได้เสียงอย่างที่ต้องการก็ ต้องมีการ mix เสียงต้องมีการอะไรประมาณนั้นก็ค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าหน่อยนะฮะในเรื่องของการ mix นะฮะ mix เสียงนะฮะมีไมค์ตรงนู้นตรงนี้อันนี้ผมจะ ไม่อัดให้ดูก็แล้วกันเพราะผมมีอัดเสียงเอาไว้ในคลิปอื่นๆ ก็ต้องบอกว่ากลอง ไฟฟ้าก็ ทำงานง่ายกว่าในเรื่องของการบันทึกเสียงนะฮะอันนี้ก็จะตอบโจทย์เพื่อน ที่จะนำไปใช้งานสไตล์แบบไหนนะฮะถ้าบอกว่า เรื่องระบบการสัมผัสการตี เรื่องเสียงเรื่องอะไรก็ต้องยกให้กลองอะคูสติกครับความเหมือนยังไงเขาก็ต้องเหมือนกว่าอยู่แล้วเรื่องเราจะเอาไม้จ่ออะไรก็แล้วแต่เสียงมันก็ต้อง เป็นกลองอะคูสติกอยู่แล้วตัวนี้มันคือเหมือนกับเป็นการสร้าง เลียนแบบนั่นเองเลียนแบบเสียงโดยใช้โปรแกรมเสียงสังเคราะห์มันก็ได้ในระดับหนึ่งถ้าบอกว่าเราอัดเสียงเนี่ยแล้วก็เล่นกับวงอ่ะ ใช้ได้เลยนะฮะความที่เราสามารถปรับกลองเป็นหลายๆชุดได้นะฮะมันก็ทำให้มันได้เปรียบตัวกลองอะคูสติกอยู่เยอะนะฮะเพราะว่ากลองอะคูสติกแต่ละตัวเสียงก็จะมีความแตกต่างกันไปนั่นเองนะฮะตัวนี้ผมว่ากลองไฟฟ้าก็จะตอบโจทย์เพื่อนที่ชอบอัดเสียงนะฮะหรือว่าทำเพลงประมาณนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่า ทำเสียงกลองได้นะฮะมันก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวอื่นได้นะเป็นคีย์บอร์ดเป็นอะไรก็สามารถเล่นได้นะเพราะว่าตัวนี้มันถือว่าเป็น MIDI controller ตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ control เสียงสังเคราะห์ในคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะฮะก็อันนี้ข้อนี้ได้เปรียบเรื่องเทคโนโลยีนะฮะส่วนกลองอะคูสติกผมว่าสัมผัสของการตี กับเสียงที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะมีความคมชัดมากกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการ mix ของ การเล่นด้วยนะฮะ mix ผ่านไมค์พวกอะไรมันต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกเป็นนะฮะเป็นไมค์จอ ถ้าซื้อเราจะอัดเสียงใช่ไหมฮะอัดเสียงกลองอะคูสติกเราต้องมีไมค์จ่อตามจุดต่างๆวันนี้ผมก็ บอดี้ถอดไมค์ออกแล้วก็เลยไม่ได้ต่อให้ดูก็จะมีมิกเซอร์ มิกเซอร์ที่ใช้ก็2ชุดเลยตัวนี้เป็นมิกเซอร์ที่เป็น USB นะฮะก็คือออกมาแยก track เพื่ออัดเข้าคอมพิวเตอร์ ตัวนี้เอาไว้เล่นแบบเล่นทั่วๆไปเล่นสดทั่วๆไปก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่า มันก็เคลื่อนย้ายง่ายกว่ามันบางๆเบาๆนะฮะ ก็สามารถเอาต่อออกเครื่องเสียงได้เหมือนกันก็คือต้องมีไมค์ต้องมีมิกเซอร์นะฮะอันนี้สำหรับอะคูสติกชุด แบบนี้ก็ คิดว่าจะตอบโจทย์เพื่อนนะที่บอกว่าเอ๊ะผมจะซื้อกลองชุดอะคูสติกดีหรือว่าจะซื้อกลองไฟฟ้าดีนะฮะต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเอามันมาใช้งานด้านไหนนะครับผมบอกว่าเอามาอัดเสียงจริงๆจังๆแต่ว่ามีข้อจำกัดเรื่อง ห้องหรือว่าเรื่องพื้นที่รอบๆบ้านว่าเสียงมันดังตรงนู้นตรงนี้ก็ผมว่ากลองไฟฟ้าได้นะตอบโจทย์ได้เลยสามารถที่จะเอามาอัดเสียงได้แล้วก็เลือกกลองชุดได้ตามความต้องการด้วยโปรแกรมเสียงสังเคราะห์ผมว่าเสียงมันดีเลยล่ะมันสามารถทำกลองราคาที่มันถูกๆแบบนี้นะฮะก็คนนี้ก็ 20,000 กว่าบาท สามารถทำเสียงกลองได้หลากหลายแล้วก็อัดเสียงออกมาได้คุณภาพสูงเลยนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับการ mix เสียง mix sound ในคอมพิวเตอร์อีกทีอ่ะเช่นกัน ตัวกลองอะคูสติกถ้าบอกเราเอามาอัดใช่ฮะตอนตีมันมันมากแต่ว่าเสียงมันดังดังมากเช่นกันแล้วก็จะรบกวนข้างบ้านหรือว่าอะไรแล้วก็ อัดเสียงกลองแบบนี้เสียงดีกว่าแน่นอนจริงๆแล้วนะเสียงดีกว่าแต่ว่ามันคือได้1ชุดนะฮะถูกไหมฮะตัวนี้ได้ชุดเดียว คือตีแล้วมันก็ได้เสียงเดียวอ่ะเราไปปรับเสียงยังไงก็แถมจะทำให้เสียง snare มัน หนาขึ้นบางขึ้นแล้วแต่สไตล์เพลงแค่นั้นเองแต่ว่าเราได้กลองชุดนี้คือมีชุดเดียวเราคงไม่ซื้อกลองชุดหลายๆตัวมาเพื่อให้มีเสียงแตกต่างกันนะฮะแต่ส่วนกลองไฟฟ้าเราสามารถเลือกได้ด้วยโปรแกรมเสียงสังเคราะห์ที่มันจะทำให้กลองนี้เป็นชุดเสียงแบบสไตล์ป๊อปสไตล์ร็อกสไตล์เมทัลสไตล์อะไรก็แล้วแต่สามารถทำให้มันเป็นแบบนั้นได้นั่นเองนะฮะอันนี้ ขึ้นอยู่กับความต้องการที่เราจะใช้งานนะฮะก็อุปกรณ์ถ้าบอกว่าตรงนี้ กลองไฟฟ้ามีสาย USB เส้นเดียวต่อเข้ามาในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้งานกับพวก Audio Interface ทั่วไป แล้วก็อัดเสียงเข้าโปรแกรมได้เลยนะฮะตัวนี้จบละในกลองชุดกลองไฟฟ้านะฮะแต่ ถ้ากลองอะคูสติกจะอัดเสียงปึ๊บเข้ามาจ่อไมค์วิธีการตั้งไมค์ห้องเครื่องต้องมีการ กันเสียงก้องนิดนึงก้องเพราะว่ากลองชุดมันค่อนข้างจะมีแบบเสียงก้องกังวานค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มันก็จะ มัวกันไปหมดประมาณนะเสียงก็จะมัวกันอยู่ข้างในมันก็ไม่สามารถที่จะให้ไมค์มันแยกเสียงออกมาได้ชัดเจนได้ประมาณนี้เองฮะแล้วก็ต้องมีมิกเซอร์มีการปรับแต่งมิกเซอร์เพื่อตามความต้องการเพื่อให้มันแบบเสียงดีที่สุดสุดท้ายมาก็ต้องเข้าคอมพิวเตอร์อยู่ดีถูกไหมฮะเราต้องมา mix ในคอมพิวเตอร์ก็มี Audio Interface อยู่ดีนะต้องบอกว่ากลองชุดอะคูสติกก็งบจะเยอะหน่อยนะงบการใช้งานเยอะหน่อยเพราะว่ามันเพิ่มมาคือมิกเซอร์นะฮะมิกเซอร์ไหนจะ อุปกรณ์ต่างๆพวกไมค์พวกอะไรอย่างนี้มันก็ค่อนข้างจะมีราคา สูงกว่านะฮะแต่ถ้าบอกว่ามีงบ อยู่ในประมาณหนึ่ง กลองไฟฟ้าได้เปรียบแน่นอนนะฮะเพราะว่าซื้อทีเดียวมีออกสาย USB จบเลยเราใช้ Audio Interface อยู่แล้วก็ตัวกลองอะคูสติกก็ยังต้องมาต่อเข้า Audio Interface อยู่ดีเพื่อจะอัดเสียงลงคอมพิวเตอร์เพราะสุดท้ายปลายทางมันคือคอมพิวเตอร์เหมือนกันนั่นเองนะฮะอ่ะคิดว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆพี่น้องๆนะฮะที่มีสอบถามเข้ามาว่าผมจะซื้อกลองชุดอะคูสติกหรือว่าซื้อกลองไฟฟ้าดีถ้าผม เอามาอัดเสียงในห้องหรือว่า ทำ demo เพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะตัวนี้ก็ แล้วแต่คุณภาพของกลองไฟฟ้าแต่ละชุดมันก็ต้องมีการปรับแต่งนู่นนี่นั่นเพื่อให้มัน ทำงานได้นะฮะประมาณนั้นก็ไม่ต่างกันนะฮะตัวกลองอะคูสติกมันก็ต้องมีการจูนมีอะไรเหมือนกันนะฮะของทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายไปทั้งหมดนะฮะถ้ามันอยู่ที่การใช้งานแล้วเราก็ต้องมาปรับแต่งเอาให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะฮะมันก็จะ สามารถทำงานได้นะทุกๆอย่างนั่นเองฮะทั้งสองอย่างก็สามารถทำงานได้ทั้งคู่นะฮะก็อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความต้องการเลยนะฮะที่เราอยากจะ ทำงานด้านการอัดเสียงหรือว่าจะไปไลฟ์สด ตีข้างนอกอะไรอย่างนี้ก็ เลือกเอาเลยนะ คิดว่าน่าจะทำให้เห็นภาพนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช anel เรานะครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ